มาแล้วมาแล้ว
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ Brianna
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
Brianna Secret Club ค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเราก็มาถ่ายคลิปกันนอกบ้านแกรนมัมเลยค่ะบรี
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปอะไรกันคะบรี
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป
ของยักษ์
What's this ของจิ๋ว
ใช่แล้วค่ะ ครั้งก่อนนู้นนะคะ เราทำของยักษ์ vs ของจิ๋วที่เป็นอาหารแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
ครั้งนี้จะเป็นสิ่งของค่ะบรีรับรองว่าสนุกแน่นอน เพราะว่าแต่ละอย่างที่เราไปหามาได้เนี่ยหุยหามาได้ยังไงไม่รู้ แล้วมันแบบใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มาก
ใช่ โอเค พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ
แม่พึ่งนะคะ ก็มีสกายเลอร์เป็นผู้ช่วยในวันนี้ด้วยค่ะหลับตาค่ะหลับตา เดี๋ยวเราเริ่มยกแรกกันเลย โอเคค่ะ ยกแรก เดี๋ยวเราจะให้ทั้งคู่นะคะ เป่ายิงชุมก่อน
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยังยิงยังปากกระเป๋ายิงฉุบ
โอ้
Daddy นะคะ
เฮ้
จะได้เป็นคนเลือกก่อน
ต้องหนักครับ
โอเค พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
หนึ่ง
2 3ว้าว
สองสาม
สลิงกี้ครับ
สลิงกี้จิ๋วกับสลิงกี้ยักษ์ค่ะ
ฮาลิง
ดูดิมันต่างกันนะเขาเล่นกันยังไงวู้
โอ้โห
นี่เราไปเจอมานะคะ ที่ร้าน5เหรียญใช่ไหม
โอ้ย
ว้าวว้าวว้าวนี่ดู Daddy เล่น
สกายเราช่วยพี่บีหน่อย
ไกเลอร์ผู้ช่วย
ยาวเท่าไหน
โอ้ ยาวมากเลยอะว้าว Daddy เล่นคนเดียว <laughs> เป็นของจิ๋วนะคะว้าย โอ้ ดูดิจะยืดยาวไปแค่ไหน ปล่อยสิ
หนึ่งสองสาม
ว้า ยกนี้บรีเลือกนะ
ค่ะ
อันไหนดีตรงหน้าตัวเองไหม โอ้โห confuse โอ้งง
จุงกันลิงจุงจุงกันตังเต็งปิ้ง
โอ้เล่นของอีกแล้ว
นี่ค่ะ
โอเค1 2 3นั่นก็คือปากกา
Sharpie
Sharpie นั่นเองของ Daddy ได้ของจิ๋วอีกแล้ว ส่วนบรีได้ของยักษ์อีกแล้วค่ะ
ใหญ่
ไม่เคยเห็น Sharpie ยักษ์ขนาดนี้เลยนะ
งั้นเราแกะนะคะ
โอเคโอเคโอเค
แกะ
แกะ
ลองเปิดออกมาสิ
อ๋อ
โอ้ ดูดิ
ใหญ่มาก
มีความต่างลองวาดอะไรก็ได้ค่ะ
หัวใจ
นี่ Daddy ด้วย Daddy ด้วย นี่เห็นไหมหัวเล็กกับหัวใหญ่นะเห็นไหมเส้นต่างกันได้เห็นไหมคะ
โอ้โห
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปยกที่3กันต่อเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
โอเคค่ะ Daddy เลือก
ใช่ครับ
อันไหนคะ
อืม
Daddy เล่นของด้วยไหมโอ้มาลึกกึกกึย
ของใหญ่ของใหญ่
อะไรของเขาเนี่ย <laughs> โอเคมา 1 2 3
หนึ่งสองสาม
โอ้ ยกนี้นะคะ Daddy ได้ของใหญ่นะคะ ส่วนบรีได้ของจิ๋วเดี๋ยวเราแกะออกมาจากกล่องเลย
เกะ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 
โอ้โห นี่ค่ะ เห็นถึงความแตกต่างเลยนะคะ
อันนี้อันเล็ก
เจนก้าจิ๋วกับเจนก้าแบบไซส์ธรรมดาไหนลองเอาหยิบออกมาสักอันหนึ่งดิ
โอ้
เห็นไหมมันจิ๋วมากเลยอ่ะ Daddy หยิบอันนี้ เห็นไหมเห็นไหมมันมีความต่างกันใช่ไหมคะตาใครคะ
อ๋อตาหนูแล้วค่ะ
Brianna.
โอเค เซิร์งกระติบเหรอคะ ผีเข้าแล้วผีเข้าแล้ว
โอ้โห
ตาเหลือกเลย
อันนี้ค่ะ
โอเค
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอ้ มันคือ Play-Doh ค่ะ
เพลโดสีเขียว
ไหนเทียบกันหน่อยเทียบกันหน่อย oh my god Play-Doh สีเขียวนะคะนี่
โห
โอ้ เปิดเลยมันใหญ่มากบร
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ี
โอ้
โอ้ ดูโอ้แป้งดูนะคะไซส์ต่างกันเลยนะ
โห
ต่อไปตา Daddy นะคะ Daddy ไหนดีคะ
อันนี้ครับ
โอเค หนึ่งสองสาม <laughs> Daddy งง <laughs> บรีได้ลูกบอลจิ๋วส่วน
โอ้
Daddy ได้ลูกเทนนิสยักษ์ค่ะเคย
เทนนิสบอลยักษ์
เห็นไหม
โอ
มันใหญ่มาก
้ชอบ
นี่ดูดิ เทียบกันดิ ทีนี้เราจะต้องมีแร็กเก็ตที่มันใหญ่ใช่ไหมจะตีขนาดนี้นะ อันนี้นะคะได้รับการสมนาคุณมาจาก Grandpa นะคะ คุณปู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ซื้อมาให้จากร้าน5เหรียญเหมือนกันค่ะ Five Below ใช่ไหมร้านนี้ชื่อ Five Below
หนึ่ง สองสาม
ต่อไปค่ะ ตา Brianna ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เลือกอันไหนคะเครียดเครียด เลือกเลย ลำเซิงกระติบอีกแล้ว
อันนี้ค่ะ
โอเคหนึ่งสองสาม
สองสาม
โอ้ ไฟฉายจิ๋วกับไฟฉายยักษ์ ไฟฉายจิ๋วก็จิ๋วจิ๋วนะ ไฟฉายยักษ์ก็ยักษ์ยักษ์
ก็ย้ายใหญ่
แต่ work ได้
ไหนลองเทียบดิ ลองเทียบดิโอ้ดูดิ ดูขนาดมันต่างกันมากเลย ดู
โอ้
oh my god ไฟฉายจิ๋วมันใช้ได้จริงไหม Daddy
ใช
ไหน่ลองฉายสิ เปิดไฟดิ
ตอนนี้มองไม่ค่อยเห็นเพราะว่า
มองไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่ใช้ได้จริงนะคะ เป็นของสกายเลอร์ใช่ปะ
ใช่ครับ
อันนี้ของ pop up
ของพ่อป้าทำไมอะไรอะไรอะไรที่อเมริกานี่มันใหญ่หมดเลยนะบรีเนาะ
ใช่
อาหารด้วย
เออ เมื่อกี้นะคะ Daddy บอกว่าตำรวจเขาใช้ไฟฉายแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ตำรวจทำ
เขาเปิดไฟฉายแบบนี้
หยุดรถมีอะไรโอเค
แล้วถ้าเกิดผู้
ทำอะไรทำอะไร
ร้ายแบบทำอะไรไม่ดี เขาทำยังไง โอ้ เอาไฟฉายตีหัว
เก่งมากเลย
แล้วก็ยาวกว่านี้ด้วยใช่ไหม
หนักใช่ควัก
oh my god นี่คือวิธีการของตำรวจที่นี่นะคะ <laughs> โอเคค่ะ เปิดตาเลยค่ะ
อ่าวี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 
แต่ Daddy เป็นอะไร
อืม eeny meeny miny mo
เออ
อันนี้ครับ
โอเค พร้อมหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
โอ้โห นี่ค่ะ ไฟแช็กนะคะ ต่างกันมากเลยของบรีได้ของจิ๋ว Daddy ได้ของยักษ์ค่ะ
จริงๆของหนูได้ของ big นะคะดูสิคะ
เพราะว่าชื่อมัน big ใช่ไหม
ชื่อบอกว่า big ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองจุดดูดิ
อันนี้มองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าตอน
Okay.
แล้ว Daddy อ่ะ
นี้
Daddy อ่ะ
Okay.
โอ้
เพื่อนๆอย่าเล่นกับไฟแช็กนะคะ เพราะว่า
ใช่แล้วอันตราย
อาจจะ
ตาใครคะ
ตาหนูแล้วค่ะ
มาเซิงกระติกผีเข้าอีกแล้ว
อันนี้ค่ะ
<laughs> ผีเข้า ลมบ้าหมู <laughs> 1 2 3
อ้าว
โอ้ Daddy ได้เป็นช้อนกับส้อมยักษ์นะคะบรีได้ช้อนกับส้อมแบบธรรมดานะต่าง
อี
ผมหิวเยอะ
กันเลย หิวแล้วใช่ไหม
หิวแล้ว อยากกิน
<laughs> โอเคค่ะ ต่อไปตาใครคะ
Daddy ค่ะ
นี่
โอเค 1 2 3
สอง สาม
<laughs> เดี๋ยวนะ Daddy เอาไปไม่หมด <laughs> โอ้โห
เออ
ไซส์ต่างกันมากเลยค่ะ โอ้โห นี่คลิปได้ <laughs> เต็มกระดาษเลยบรี
โอ้
กับอันนี้เล็กมาก เห็นไหมดูดิ ต่างกัน โอ้ Daddy ทำเป็นตุ้มหูแล้ว
สวย
君の虜。
สวยหนึ่งสองสาม
โอเค สลับสลับ 1 2 3อ้าว
สองสาม
อ๋อ
สกายเลอร์
ของหนูหายไปไหนเนี่ย
สกายเลอร์มาเร็ว
โอ้
นี่ เป็นชอล์กยักษ์กับชอล์ก
โอ้
จิ๋วอ่ะเดี๋ยวเราแกะออกมาจากกล่องเลยค่ะ
ตัน ตัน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 
เฮ้ย
อ้าว
โอ้
มันเล็กอ่ะ
ทำไมมัน
เอ้ยแต่ทำไมในกล่องมันดูแบบใหญ่มากอ่ะ
ใช่หนูนึกว่าจะเป็นเท่านี้
เออนึกว่าจะใหญ่ขนาดนี้
อ๋อแต่ว่า100แพ็ค
อ๋อ
โอ้ เราไม่ได้อ่านให้ละเอียดนะคะ
โอ้
เราก็ดูแต่รูปภาพ
ย
โอ้ก็ยังต่างกันอยู่แต่แบบผิดหวังนิดนึงอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแม่พึ่งนะบรีจะมีของชิ้นสุดท้าย
อ๋อ
ชิ้นสุดท้ายนี้นะคะ ใหญ่มหึมามากจะให้บรี กับ Daddy ได้เล่น
มาเลยเหรอคะ
โอเคค่ะ ยกสุดท้าย Daddy เลือกอันไหน
อันนี้
<laughs> โอเค 1 2 3อ้าวเป็นกระดาษ
โอ้ ก็ได้
เฮ้ย เขียนว่าอะไรอ่ะ
บิ๊ก
อ้าวบรีได้ของ big Daddy ได้ของ small ของชิ้นนั้นก็คือ
Small.
นี่ค่ะ เป็น beach ball นะคะ
เปล่าธรรมดา
ธรรมดาใช่ไหมทีนี้
ก็ใหญ่อยู่นะคะ
ก็ใหญ่อยู่ใช่ไหมแต่ว่าของ big ที่บรีได้ใหญ่กว่านี้
โอ้ใหญ่กว่านี้เหรอคะ
ถ้าพร้อมแล้วสกายเลอร์ส่งตรงมาเลย
โอ้
มาแล้ว มาแล้ว นี่ค่ะ เป็น beach ball ยักษ์มาก ใหญ่มากเลย โอ้ยบีโดนทับ
เออ
เทียบกันนิดนึงนะคะ
ว้า
อันนี้ใหญ่มากเลยนะ โอ้ สองคนยกไม่ได้เลย โยนลงไปข้างล่างเลยบรีไถลงไปว้า โอ้ Oh my god มันใหญ่มาก ใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้กี่เมตรเนี่ย Daddy 2 เมตรได้ไหม
2 เมตร 2 เมตร
สูงกว่า Daddy หรือเปล่า Daddy สูงไม่ถึง2เมตรนะ Daddy โอ้จริงด้วย2เมตรจริงๆด้วยเพราะว่าจริงๆ Daddy สูงเกือบ2เมตรนะคะ ดูดิ
ใช่
วัดความสูงนะคะ
ประมาณ80เซนติเมตร
โอ้โห นี่เราหากันมาได้ยังไงเนี่ย beach ball ยักษ์ นะ
Okay, let's all pick it up. You ready?
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามโอ้
One, two, three.
หนึ่งสองสาม โอ้สูงสูง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใครสามารถทำได้สูงสุดดีไหม
โอเคค่ะ
น่าจะเป็น Daddy แหละเพราะ Daddy น่าจะตัวใหญ่แข็งแรงโอ้ยสกายเลอร์โดนลูกบอลทับ โอ้ย ชนกล้องเลย โอ้มันใหญ่จริงๆเลย อันนี้กี่เหรียญ Daddy
Maybe like 35เหรียญ
35เหรียญประมาณ1,000ใช่ไหม
ใช่ ใช่ไม่แพง
โอ้ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็สนุกมากๆเลยใช่ไหมบรี
ใช่ค่ะ
สำหรับคลิป Giant vs Small หรือของใหญ่ vs ของจิ๋วนะคะ
ของจิ๋ว
แล้วถ้าใครอยากให้พวกเราทำคลิปนี้อีกนะคะ เป็นแบบหาของใหญ่
ใหญ่
กับจิ๋วมาเล่นอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มานะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ว้าว <laughs>
Brianna.